พร้อมไหม
ไอ้ป้อม แกไปแข่งรถมาใช่ไหม ฉันพูดเท่าไหร่ทำไมไม่ฟัง
แม่ ผมขอร้องเลยนะมันดึกแล้ว แม่ขึ้นไปนอนเถอะ
แกไม่ต้องมาไล่ฉันฉันเป็นแม่แกนะ ถ้าพ่อแกยังอยู่ชีวิตแกคงจะดีกว่านี้ใช่ไหมฉันถามว่าใช่ไหม
ไงป้อม ไหน อ่านหนังสือให้พ่อฟังต่อจากเมื่อวานซิลูก
ถึงตอนที่เจ้าชายโตแล้วนะครับ
ลูกต้องอ่านช้าๆ อ่านชัดๆนะลูกนะ เจ้าชายป้อม
เมื่อเจ้าชาย โตอายุได้สิบ ห้าปี เจ้าชายสีหราช เดินอยู่ในป่าใหญ่เมื่อมาถึงกลางป่า เจ้าชายก็ได้พบกับยักษ์ชื่อนินกายแปลงตนเป็นชายแก่มาลวงเจ้าชายว่าหลงทางวานขอให้เจ้าชายพาไปส่ง เจ้าชายผู้มีจิตใจดี และชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงหลงกลเจ้ายักษ์ร้ายเพียงชั่วครู่เจ้ายักษ์ร้ายก็ได้แย่งขวานวิเศษจากเจ้าชาย แต่เจ้าชายที่ไม่ทันได้ระวังตัวและไม่เคยเรียนวิชาต่อสู้หรือคาถาอาคมใดๆจึงถูกยักษ์ทำร้ายจนหมดสติและสลบไปกลางป่า
ถ้าเอามันไม่อยู่ก็ไล่มันกลับมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจฉัน
ไปป้อม
ไปแล้วแม่
มันมีเครื่องมือหลายอย่างนะป้อมคงไม่รู้หรอกว่าใช้ยังไง เดี๋ยวลุงจะเอาช่างมาสอน วันนี้มีสองส่วน ส่วนล้างสีอัดฉีดกับซ่อมเครื่องเล็กๆน้อยๆจะเอาตรงไหนก่อน
เฮ้ย ทำมันเร็วเลยดิหิวแล้วเว้ย
เฮ้ย ทำอะไรให้มันแข็งแรงหน่อยสิวะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จ ฮะ
เฮ้ยน้อง เช็ดรถพี่ยังไงเป็นรอยเลยอ่ะ
ไหนพี่ร้อยไม่มีเลย
นี่ไงแหกตาดูดิ นี่ไงไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยพี่รอยเก่าว่ะพี่มาโทษผมยังไงอะ
มันจะรอยเก่าได้ไงเมื่อวานยังไม่มีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มีอะไรครับทำงานแล้วมันระวังหน่อยซิ ถ้ามีบ่อยๆลูกค้าจะเข้าร้านได้ไง แล้วเองก็ยังเถียงลูกค้าอีก ยอมรับไหมว่าตัวเองผิด
ลุงผมไม่ได้ทำ
อ้าวอ้าว นี่ลุงเองยังเถียงแล้วลูกค้ายังไม่เถียงเหรอก็บอกแล้วไงว่าห้ามเถียงลูกค้า
น้อง น้อง ปั๊มนี้มีช่างให้พี่ไหมอ่ะช่วยดูรถให้พี่หน่อยดิ
นี่ช่างไม่อยู่ครับพี่ออกไปซ่อมรถข้างนอกกันหมดเลย
อ้าวเหรอ อย่างนี้พี่จะหาช่างที่ไหนอะเนี่ย แล้วน้องพอดูเป็นมะ
น้อง เมื่อสองวันก่อนน่ะซ่อมรถให้แฟนพี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
น้องซ่อมภาษาอะไรอ่ะ กล่องเครื่องคอมเนี่ยมันรวนไปหมดเลยนะ และไส้กรองของแท้เนี่ยน้องก็เปลี่ยนเอาห่วยๆมาใส่เป็นช่างหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าหลอกคนอื่นวันๆอ่ะ
อ้าวพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้อมป้อมเบาเบา เดี๋ยวลุงเอง เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับ
จะรับไหวเหรอเป็นหมื่นนะ
เอาไปแล้วพ่อ
พระบิดาได้มอบขวานวิเศษเล่มหนึ่งให้เจ้าชาย
โอ้ให้ขวานวิเศษเจ้าชายด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โห
น้อย ตายเถอะ ไอ้เด็กน้อยตายเถอะ
หยุด
หยุดสิ
เป็นไรวะป้อม
ผมอยากกลับไปเรียนหนังสือครับ
เอาสิ
ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไป กรอกใบสมัครเดี๋ยวมาส่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนครับ มาติดต่อ
พาหลานมาสมัครเรียนครับ
อ๋อ ที่นี่เป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นโรงเรียนช่างแล้วก็เป็นโรงเรียนประจำด้วย
ชิ้นส่วนของมูเล่ขับแล้วก็มูเล่ตามนะครับชิ้นส่วนหลักๆก็จะมีอยู่ เป็นชามคลัตช์ของมูเล่ตามนะครับ จะประกอบอยู่กับชุดของคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับผม จะประกบกันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาทำงานนะครับ
ไอ้น้อง ครับพี่ ช่างปะวะ ครับ ไปไปดูรถพี่หน่อยดิ
เรียบร้อยครับ ลองตาดูพี่
ได้ได้ครับ
เป็นยังไงมั่ง ใกล้จะเสร็จหรือยังจ๊ะ
ใกล้แล้วครับแม่ อีกนิดนึงก็ ก็เสร็จแล้วครับ
<laughs> ลูกแม่เก่งจัง
ขอบคุณครับ
อืม ไหน ดูสิ
ไอ้ยอด ออกมาเลยวะ
ถึงวันนี้ ผมพร้อมจะสู้กับทุกปัญหา อุปสรรคในชีวิตที่รอผมอยู่ข้างหน้า เพราะผมรู้แล้ว ว่าผมจะสู้กับมัน ด้วยอะไร